สวัสดีค่ะ เจ๊ทิมาแล้วค่ะ วันนี้เจ๊ทิมาพร้อมกับข้าวคลุกกะปินะคะ ก่อนไปชมคลิปฝากกดติดตามบ้านเจ๊ทิด้วยค่ะ เริ่มแรกจากการทำเครื่องเคียงก่อนเลยนะคะ เราก็ต้องทอดไข่เจียวค่ะ วันนี้ทอดไข่เจียวต้องทอดบางๆนะคะ ใช้น้ำมันน้อยๆร่อนให้ทั่วกระทะจ้า หลังจากนั้นก็มาทอดพริกแห้งกันค่ะ ทำหมูหวานจ้า ดูได้จากคลิปต่อไปนะจ๊ะ ต่อไปมาทำข้าวกันเลยดีกว่าค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่กระเทียมที่สับแล้วลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กะปิลงไปเลยค่ะ ผัดกะปิกับกระเทียมไปพร้อมๆกันแบบนี้เลยนะคะ ขยี้กะปิค่ะ
ได้แล้ว
ผัดจนกะปิหอมนะคะ
นิดหน่อยนะ
เติมน้ำลงไปจ้า น้ำเปล่าจ้า หลังจากนั้นก็จะผัดต่อจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆจนมันหอมได้ที่เลยนะคะ แล้วถึงจะใส่ข้าวเปล่าลงไปค่ะ ใส่ข้าวสวยลงไปเลยค่ะ ผัดจนกะปิกับข้าวสวยอะค่ะ เป็นแบบว่าสีเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เป็นสีเดียวกันนะคะ จนสีได้ที่แล้วค่ะ นี่เริ่มได้ที่แล้วจ้า ตักขึ้นใส่ถ้วยนะคะ อัดแล้วก็วางบนจานค่ะ จะได้รูปทรงแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปมาตกแต่งจานกันเลยนะคะ วางเครื่องเคียงจ้า จะมีแตงกวา มีพริกทอดนะคะ มีหอมซอยจ้า ถั่วฝักยาวค่ะ พริกขี้หนูซอยนะคะ ไข่ทอดค่ะ ที่เราทอดเมื่อสักครู่นี้นะคะ หมูหวานจ้า เพิ่มรสชาตินะคะ นี่ มะม่วงเปรี้ยวจ้า ตกแต่งด้วยใบผักชีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวคลุกกะปินะคะ วางด้วยมะนาวอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มรสชาติในการรับประทานให้อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยจริงๆแล้วค่ะ ข้าวคลุกกะปิบ้านเจ๊ทินะคะ ทำง่ายๆค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามบ้านเจ๊ทิด้วยนะคะ